วันนี้อยู่นาไทยนะคะทุกคน มาตรวจงานช่างแล้วเราก็มาสัมผัสอากาศหนาวด้วย ซึ่งตอนนี้ 5-6 โมงนะคะ สัมผัสได้ถึงความเริ่มเย็นๆแล้วค่ะ ลมสวีวีวี <laughs> ค่ะ แล้ววันนี้เราก็มีเชฟจากจำปาสักนะคะทุกคน เชฟจากจำปาสักมาทำกับข้าวให้เรากินนะคะ ไม่รู้ว่าทำงานอะไรนะคะ ทำไมว่างได้ทุกครั้งที่เรามาเนี่ย
ทำงานอิสระ
ทำงานอิสระนะคะ อิสระมากเลย อ่ะ สัมภาษณ์เนี่ยค่ะ ทำงานหยังก่อคะ คือมาได้ดูแท้
อิสระค่ะ ขายหินค่ะ
ทำงานอิสระขายหิน
ขายหินอ่อนค่ะ ออกเสียงให้ถูกนะคะ
ออกเสียงให้ถูกนะคะทุกคน
ออกเสียงไม่ถูกมันจะเป็นอย่างอื่นค่ะ
<laughs> กำลังเฮ็ดหยังคะนั่น
ย่างราวนมจ้า
ย่างราวนมนะคะทุกคน นึ่งข้าวก่อน นึ่งข้าวก่อน
นึ่งข้าว ย่างราวนม ย่างไส้ค่ะ
เออ
มีแต่ของแซ่บกับครัวนี่ เอาหยังล่ะ เดี๋ยวถามไอ้นัทก่อนบ่
จะบอกว่านี่ตะวันตกดินหน้าหนาวนี่มันสวยมากเลยเนาะ เบิ่งทุ่งนาเขียว มันเขียวได้จังหวะที่เรามามากเลย เดี๋ยวเมนูวันนี้เราจะจี่ข้าวจี่ด้วยนะคะ กำลังนึ่งข้าวอยู่ วันนี้พี่หนิงมาแล้วก็นัตตี้ก็มาพักผ่อนด้วยนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะกลับแล้ว ถามว่ามาเฮ็ดหยัง <laughs> แต่ก็อยากมาซันเดย์ มาแล้ว คุณค่ะ นัตตี้ตามมา มาจากบุรีรัมย์บ่พี่เจี๊ยบ อ๋อ มาฉีดวัคซีนอยู่ กทม. อยู่แล้วแม่นบ่ อ๋อ ฉีดที่สระบุรี อ๋อ มันก็ไม่ไกล ก็พักคืนนึง แล้วพรุ่งนี้ก็กลับพร้อมกันนะคะ เพราะพรุ่งนี้ก็จะกลับกรุงเทพแล้วเหมือนกัน นี้จะบอกว่าพออากาศมันหนาวเนาะ ที่กรุงเทพมันหนาวอ่ะ มันก็หนาวพร้อมๆกันกับนครนายกนั่นแหละค่ะ ก็คิดว่า อุ๊ย นครนายกมันหนาวกว่าแน่นอน เพราะทุกครั้งที่เรามาคือมันหนาวดิ แล้วเราก็เลย <laughs> เอาเสื้อแขนยาวมาด้วยค่ะ ดู เอาเสื้อกันหนาวมาด้วยค่ะทุกคน จะได้ใส่ไหม <laughs> บ้าบอ ดูนะ เอาติดมาเนี่ย เนี่ย มีอันนี้ด้วย <laughs> อันนี้อีกติดมาทำไม ยังไม่ได้จะใส่เลยมันหนาวแค่ตอนกลางคืนแล้วพอทุ่มสองทุ่มน่ะเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเราก็เข้าห้องเข้าบ้าน <laughs> แล้ว มันก็ไม่ได้ใส่นั่นเมีย เอาผู้ใดนั่น ผู้ใดนี่คือมาเต็มจอแท้
โอ้ยหาน้ำหาสื่อง่ายเห็นไหมยี่หนิง
อ๋อไปฝุ่นกำลังเฮ็ดอยู่
เอาที่ใส่ค่ะนี่
อยู่ในครัว
สวัสดีจ้า
หน้าตัวหนาวตีตัวคือใส่เสื้อแขนยาว
เอาไม่ยี่เจี๊ยบบอกให้น่าใส่เสียขันยาวมา
เบื้องแน่เนี่ยพี่เตรียมมาเนี่ยตอนนี้ใส่อยู่
ไม่เจี๊ยบบอกนะ
อันนี้คือ
ละไอ้นม
พวงนมพวงนมกำลังหมักอยู่นะคะนี่เรื่องข้าวสุกไป
พวงนมพี่พวงนมหมู อันนี้อยาก มักใส่
อันนี้หมัก
ใส่ยางใส่ยาง
ใส่ยางนะคะจะใส่ยางนะ
ใส่ย่างก่อนนะ ใส่ย่างก่อนน้ำขุน
นี่โอ้ใส่ฮอดใบเตยเด้อนี่
เอ้ยหอมค่ะ
หอมตัวนั้น
สูตรนี้
เขาสิจีเขาจีพร้อม
อันนี้ยำค่ะ
มันไม่ใช่ยางนะ
อ๋ออันนี้สไตล์อะไรคะ
เป็นตะออมใส่ผักอีเลิศขึ้นอย่างนี้ค่ะสุด
อีหยัง
หน่องงัว
โอ้ย
เป็นซางสะ
กางเกงดอกคือสิว่าน้องงัวล่ะ
มันเป็นซางสะคือหน่องงัวทันที
จะเป็นส่งเนื้อส่งหยังเล็กกี้สื่อมาฝาก
อ๋อ เออ
มาเศร้าเพิ่งแดดใหม่ขาแหม่ห่อนคากไหล
เจ้าขาวงามจอยข่อยมาก ชอบเลยก็จริงใจ
ใส่บน ใช้เสียหนาเจ้าคือมึงเหรอสาว
เดี๋ยวนะ
จอยงามแล้วจอยงามหนักหนักจอยงามสูงเขา
เอาเท่าใดหารเอาเท่าใดหาร
ปั้นกันเลย
<laughs> โอ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงลูก จะใส่งาด้วย
อืม
เด็ดๆหน่อยตรงนี้
กินข้าวคั่วขึ้นดังเลย งาจะงา
งาจ้าน้ำจิ้มสูตร จามประสัก
จัดไป
สีดำใส่เกลือหรอบอก กินไปเอาอยู่
ยังนี่มาม่าหรือยังนี่
เอาเกลือมาได้เด้อจ้า
ปลาดุกฟู
โอ้เอาเกลือมาหน่อย
บ่แจ๊บไปเอาอยู่
เออจะจีข้าว
เยอะมากขว่ำไหมล่ะ
ใส่เวที ความเข้าจี ลองรอวันที่1นะจ๊ะ
อย่างร้อน
หิวเขาใช่ไหม
เข้ากับบรรยากาศครับพี่น้องมาเด้อ ก็อยากกินข้าวจี่นะเนาะบรรยากาศอย่างนี้นะเนาะ มันได้มากเลยนะ
มันขึ้นในซ้ำนี่มันเย็นนะ
เออแต่ว่าวันนี้ไม่หนาวเท่าเมื่อคืนเนาะ
บ่ค่อยหนาวมันบ่มีลมไง
จวด อ๋อจุ่มหลายโพด
กำลังจะบอกว่า
จุ่ม เดี๋ยว
จุ่มจนเปื่อย
เมื่อกี้มันเฮียลง
จุ่มปั๊บเอาขึ้นได้เหรอโอเค
โอ้ยเนาะเดี๋ยว
พี่กินอะไรห้องหายปากเลยเนาะ
เศร้าไปเลย
ควันก่อนนะเดี๋ยวของมาตอนนี้ ทำไมวันนี้มันร้อนฮะ
นั่นแหละบ่ได้หุงข้าวเจ้ากินคนเดียว
นั่งประสูเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่
นี่ลมกำลังมา เฮาอยู่กับไฟ
แม่นบอก
งาน
คืออยู่
นี่เมื่อวานน้องเฮาก็มาหอดเด้ซ้ำนี่
นี่ไงมันเริ่มเย็นแล้วเนี่ย
เมื่อวานเดี๋ยวนะเมื่อวานเรามาถึงกี่โมงนะ
6:30พี่
6:30เมื่อวานเมื่อวาน6:30
ซ่องใส่น้ำไงปะ
อ๋อ
เรือซ่องสูงสูง
อ่ะมันไม่ได้ไหม้นะทุกคนไข่มัน
ที่จุ่มแบบ
ไข่มันหยดใส่
ไหลลง
หนาว
ไฟ
ไข่มันไหลลง
พี่กลับ
ว้าวบรรยากาศดีค่ะทุกคนดีดี
พี่กลับอันนั้น
ลมหนาววีวีเขาก็อยากกินเนาะเขากินเนาะ
เอาบอกไปนะอันนี้ได้ไหม
แต่มื้อนี้มีคนหนึ่งเฮ็ดตุกคนแห้งอยู่ ปลาหนองไผ่บ้านลูกไผ่
ปากมันร้อนตึกมันควัน
มาบ่
มาเร็วจ้ะ
หนาซะหนาซะเยอะอ่ะ
เอาหน้ากันนะ
ก่อนกูว่าพ่อตี
เออ ตอบเม่นคนเขาบ่ค่อยตอบคอมเมนต์คน
ฉันยังตัว
อันใส่ที่บ้านนั่นไหม
นี่พี่เพราะอันนี้เนี่ยบ่เหนียวเพราะมันกรอบแล้วบ่แข็งใส่
เรามาเบิ่งเขาคือว่าท่านไหนไม่รู้ก่อน มือหน้ามือหน้า
เอามาให้เราในนู้นน่ะ ไข่การ